MySkinShare Q&A คลิปนี้นะคะเนจะมาตอบเมนี้ค่ะ ยุคนี้เขากลัวพาราเบนกันอยู่หรอครับ เรียกว่ากังวลละกันสมัยนี้นะคะ ผู้บริโภคเนี่ยเขาเริ่มหาข้อมูลกันเยอะขึ้น ก็เลยรู้ว่าทำไมเราควรที่จะเลี่ยงพาราเบน พาราเบนเป็นสารกันเสียที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และสกินแคร์มานาน สารตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อยีสต์ ซึ่งช่วยให้ผลิตภัณฑ์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น โดยไม่เสื่อมสภาพเร็ว ที่ต่างประเทศนะคะเขาให้ความสำคัญมาก ที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพาราเบน เนื่องจากมีผลกระทบต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่เรื่องผิวอย่างเดียวค่ะหนึ่งเลยนะคะ ความเสี่ยงต่อระบบฮอร์โมน พาราเบนค่ะสามารถเลียนแบบฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ซึ่งอาจรบกวนระบบฮอร์โมน โดยเฉพาะในเพศหญิง ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นค่ะ ที่เชื่อมโยงการสะสมของพาราเบนในร่างกาย ในการเกิดมะเร็งเต้านม แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่ก็ทำให้ผู้บริโภคนะคะระมัดระวังมากขึ้น ที่จะหลีกเลี่ยงพาราเบนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ 2. การสะสมในร่างกาย พาราเบนสามารถดูดซึมผ่านผิวหนัง และสะสมในร่างกาย โดยมีรายงานที่พบพาราเบนในเนื้อเยื่อเต้านมของผู้หญิง ซึ่งทำให้เกิดข้อกังวลค่ะ ว่าสารตัวนี้มีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว แม้ในปริมาณที่น้อย แต่ถ้าใช้แล้วก็สะสมไปต่อเนื่อง 3. การระคายเคืองในผิวที่บอบบาง ถึงแม้ว่าพาราเบนนะคะจะไม่ได้ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดอาการแพ้ แต่ก็มีบางส่วนค่ะ ที่มีผิวแพ้ง่าย บางกลุ่มสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย อาจเกิดการระคายเคืองหรือผื่นแพ้เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีพาราเบน นอกจากนี้ค่ะการใช้พาราเบนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหน้า อาจทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้น และไวต่อสิ่งกระตุ้นได้ง่ายค่ะ อย่างพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เนสรู้จักเนี่ยเขาแพ้พาราเบนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล เขาไม่สามารถแต่งหน้าได้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องสำอางส่วนใหญ่นะคะมีพาราเบนคือต้องบอกก่อนค่ะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ผิวแพ้ง่าย หรือตอบสนองง่ายต่อสารตัวนี้นะคะ แต่คนที่เขาผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขาก็กลัวอยู่นะคะ อย่างตัวเนสค่ะเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง เพราะปัจจุบันนี้ค่ะเรามีตัวเลือกมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นพาราเบนฟรี ยกตัวอย่างพาราเบนนะคะที่ถูกใช้ในสกินแคร์ชื่อที่เราจะเห็นได้บ่อย อย่างเมทิลพาราเบน เอทิลพาราเบน โพรพิลพาราเบน และบิวทิลพาราเบน อันนี้ก็จะเป็นชื่อที่แบบคุ้นเลยนะคะ ถ้าเราพลิกหลังกล่องก็จะเห็นอยู่ในฉลาก และอยู่ใน ingredient ของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถ้าใครเห็นชื่อที่เนสพูดไปนะคะ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ไปเลือกใช้ตัวที่ไม่มีพาราเบนดีกว่า ซึ่งสมัยนี้นะคะเขาก็มีการปรับมาใช้สารกันเสียที่ได้จากธรรมชาติ อย่างฟีนอกซีเอทานอลที่มีความเสี่ยงน้อยกว่า หรือสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติเลย ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เนสลงตะกร้าไปนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเลือกใช้ตัวนี้ 1,2-hexanedione ตัวนี้ค่ะไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นสารกันเสียด้วย แต่เป็นสารคุมเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อยีสต์เชื้อราไม่ให้เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์ ทุกตัวตะกร้าหน้าช่องนะคะ แบรนด์ใช้ตัวนี้ค่ะ ดังนั้นสบายใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เนสแนะนำไปเนี่ยไม่มีพาราเบนไม่มีสารกันเสียเลย ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเนสจะมาตอบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับ MySkinShare เนส Skin Share ค่ะ